อย่าสนอดีตที่ผ่านมา จงรู้ว่าชีวิตพลิกได้เพราะตัวเรา จากรบสู่ร้าน กับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิต ดร.กฤษพลเดชวิสัยนำประสบการณ์สายมูทั้งชีวิตบรรจุลงไปในหนังสือเล่มนี้ และแล้วก็ เป็นไปตามที่ ผมคาดหมายไว้นะครับ ว่าพรรคพลังประชารัฐ จะมารวมกับพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งสมัยหน้า เป็นการผลึกกำลังกันเพื่อที่จะสู้กับพรรค ก้าวไกลครับ กรณีนี้ก็มีการพูดกันมา หลายต่อหลายครั้งนะครับ เหตุตั้งแต่ครั้งที่ ผู้กองธรรมนัส ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร กับยอมให้ คุณภูมิธรรม ซึ่งท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ กำกับดูแลครับเป็นรองนายกที่กำกับดูแลกระทรวงเกษตร จริงๆควรจะเป็นบิ๊กบอส คุณพัชรวาทนะครับพลตำรวจเอกพัชรวาทซึ่งเป็นน้องชายของลุงป้อม เป็นผู้กำกับดูแลปรากฏว่ามันไม่ใช่ครับมันก็มีลางบอกเหตุเรียบร้อยแล้วนะครับ พรรคพลังประชารัฐ นั้น หลังจากที่ คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับบิ๊ก ลุงป้อม ก็ถอยไปก็เงียบไป ก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายเลยจริงๆท่านก็ไปดูแลเรื่องกีฬาเพราะท่านเป็นประธานโอลิมปิกนะครับกีฬาท่านก็ไม่ค่อยมีบทบาทนะ คนไทยได้เหรียญทองนู่นนี่นี่เยอะบิ๊กป้อมก็ไม่ได้ออกมา ชื่นชมออกมาดีใจมากเท่าที่ควรนะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับการที่บิ๊กบอสนะครับพลตำรวจเอกพัชรวาทนั้นเป็นรองนายกแล้วก็ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขณะที่ผู้กองธรรมนัสซึ่งเป็นเลขาพรรคนะครับนั่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเป็นไงครับ โอ้โหบารมีล้นเหลือออร่าขึ้นเลย หลังจากที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรพูดจาฉะฉาน นะครับแล้วก็มีคนต้อนรับเยอะแยะคือคนเขาจะมีบารมีนะ เขา ก็มีบารมีอ่ะพอมาเป็นรัฐมนตรีว่าการ ก็ถือว่าเป็นแมวเก้าชีวิตจริงๆนะ แล้ว ล่าสุดที่ผมเห็น ว่ามันน่าจะเป็นไปตามที่ผมคิดก็คือว่าเจ๊แหม่มครับ คุณนฤมลพินโยสินทวัฒน์เนี่ยครับ ซึ่งเป็นเหรัญญิกพรรคพลังประชารัฐ ลาออกจากการเป็นเลขา แล้วก็ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรค ยื่นไปให้กกต.เรียบร้อยแล้วในวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมานะครับเป็นการตอกย้ำว่า หมดยุคบิ๊กป้อมแล้ว เป็นการตอกย้ำว่าผู้กองธรรมนัสและพรรคพวกยึดพรรคพลังประชารัฐไปได้สำเร็จแล้ว นะครับเพราะว่าบิ๊กป๊อดนั้นแม้จะเป็นน้องชาย ลุงป้อมแต่ก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรในพรรคแล้วก็ไม่มีสส ซึ่งอยู่ในสายของ บิ๊กป๊อดเลย แม้แต่คนเดียวนะครับ ในช่วงที่ผู้กองธรรมนัสเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะ คุณนฤมลก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการแรงงานไม่ใช่รัฐมนตรีช่วย เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรแล้วก็คุณนฤมลเป็นรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงแรงงานนะครับเป็นคู่หูกันนะเป็นมือขวากับมือซ้ายเลยทีเดียว ใคร มือขวากับมือซ้ายของลุงป้อมเลยทีเดียวบรรดาสสในพรรค ถ้าจะเข้าพบบิ๊กป้อมนะต้องผ่านเจ๊แหม่มครับ เจ๊แหม่ม ต้องเป็นคนกลั่นกรองว่าใครจะให้พบไม่ให้เข้าพบจนสสก็เบื่อบ่นแล้วก็เบื่อแล้วก็บอกว่าลุงป้อมนะเป็นคนที่เข้าพบยาก ปรากฏว่า ผู้กองธรรมนัสกับเจ๊แหม่มนั้นก็ ตีคู่กันมาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็โดน พลเอกประยุทธ์ปลดออกพร้อมกันทีเดียวนั้นการเป็นการหัก ลุงป้อม มือขวามือซ้ายโดนปลดออกไป แบบว่าหน้าหงายไปเลยนะครับ แต่ก็ปรากฏว่าก็มีการที่จะไปหาที่ให้ผู้กองธรรมนัสอยู่ก็เลยทำการขับสสออกไป ไปอยู่พรรคใหม่เศรษฐกิจ ใหม่เศรษฐกิจไทยอะไรทำนองเนี่ยไปอยู่ก็เป็นกรณีเดียวกับที่เขาก็มาพูดจาร้องแรกแหกกระเจิงกันเรื่องหมออ๋องอ่ะที่โดนขับออกจากพรรคก้าวไกลอ่ะแต่ตอนที่ผู้กองธรรมนัสโดนขับจากพลังประชารัฐไม่มีใครพูดถึงเลย ไม่มีสักคนเลยแต่พอตอนนี้โอ้โหมันจะเป็นจะตายจะผิดกฎระเบียบจะอะไรถึงขั้นจะไปอภิปรายในสภาในวันพฤหัสนี้เลยนะไม่รู้จะมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็เจ๊แหม่มไม่ได้ตามไปด้วยเพราะเจ๊แหม่มไม่ได้เป็นสสไง เจ๊แหม่มลาออกจากการเป็นสส จริงเจ๊แหม่มไม่ควรลาออกนะก็เลยพอโดนปลดออกจากรัฐมนตรีช่วยก็ตกงานเลยทีเดียว ในการจัดลำดับปาร์ตี้ลิสต์หลังจากที่ผู้กองธรรมนัสกลับมาอยู่พรรคพลังประชารัฐ ก็กลับมามีบทบาทอีกเช่นกันในการจัดลำดับ ปาร์ตี้ลิสต์นะครับตอนแรกเจ๊แหม่มอยู่อันดับที่6ครับ เจ๊แหม่มก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็พอใจในอันดับที่6จัดไปจัดมาต่อรองกันไปต่อรองกันมาเจ๊แหม่มไปอยู่ที่อันดับ20ครับ นั่นเป็นลางบอกเหตุเจ๊แหม่มแล้วว่าหมดอำนาจแล้วนะ บิ๊กป้อมก็ไม่สามารถช่วยอะไรเจ๊แหม่มได้แล้วนะปรากฏว่าเจ๊แหม่มประกาศว่าไม่ขอสมัครสสปาร์ตี้ลิสต์ในการเลือกตั้งครั้งนี้เอาหล่อเอาสวยเลยทีเดียว จริงๆแล้วก็ดีแล้วครับจะอยู่อันดับไหนก็ไม่ได้สักคนเพราะพลังประชารัฐได้สสปาร์ตี้ลิสต์คนเดียวนะครับก็มัวแต่ทะเลาะกันแทบตายนะ ส่วนผู้กองธรรมนัสไปลงสสเขตที่พะเยาถ้าผู้กองธรรมนัสไปเป็นปาร์ตี้ลิสต์ก็ไม่ได้เป็นสสอีกเช่นกัน นะครับผลการเลือกตั้งออกมา ก็เป็นไปตามนั้น แล้วก็ ตอนแรกก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นพรรคพลังประชารัฐยังนิ่งๆอยู่ปรากฏว่าไผ่ลิกนะครับสสกำแพงเพชรมือขวาของผู้กองธรรมนัสออกมาประกาศว่าจะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยครับ ดื้อๆซะอย่างนั้นแหละ แล้วก็เสียดายสสไผ่ลิกนะจริงๆจะต้องได้เป็นรัฐมนตรี ช่วยพาณิชย์นะก็มีปัญหาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ก็เสียดายจริงๆก็หายเงียบไปเลยนะสสไผ่ลิก ปรากฏว่า หลังจาก นายกเศรษฐาได้เป็นนายกรัฐมนตรี บิ๊กป้อมก็ส่ง น้องชายมาเป็นรัฐมนตรีแทนมาเป็นรองนายกและเป็นรัฐมนตรีแทน นะครับขณะที่เจ๊แหม่ม ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเลย ในรัฐบาล คิดดูเลยไม่มีเลยอะ รัฐมนตรีไม่ได้เอาไม่เป็นไรรัฐมนตรีช่วยไม่ได้เอาไม่เป็นไรมันก็ต้องมีตำแหน่งหรือเปล่าวะไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีหรือเลขารัฐมนตรีหรือเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีอะไรเงี้ยเจ๊แหม่มไม่มีตำแหน่งอะไรเลยเป็นแค่เหรัญญิกพรรคพลังประชารัฐ เหมือนเดิมครับ ก็ปรากฏว่า ท่านก็ ประกาศลาออก ให้เหตุผลว่าจะไปเป็นผู้แทนการค้าแสดงว่าคงไปคุยไปต่อรองกับนายกเศรษฐาทวีสินแล้วหรือยังไงเพราะว่านายกเศรษฐาจะแต่งตั้งให้เป็นผู้แทนการค้า นะก็คือ จบ อะไรทั้งบิ๊ก ป้อมจบ ทั้งเจ๊แหม่มเรียบร้อยโรงเรียนผู้กองธรรมนัสไปแล้วนะครับ เป็นไงครับ เรื่องราวของการเมืองมันก็ไม่ต่างกับเรื่องราวของชีวิตจริงของพวกเราเท่าไหร่หรอกครับ มันก็มีการชิงดีชิงเด่น <coughs> ต่อสู้กันเพื่อให้ได้อำนาจมา ก็เท่านั้นเองแหละครับก็ไม่มีอะไรมากมาย ไอ้ความกตัญญูรู้คุณ ขานแค้นต้องทำระ มันไม่มีอยู่จริงหรอกครับ มันอยู่ที่สถานการณ์แต่ละสถานการณ์เท่านั้นเอง ว่าสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและพวกพ้อง สิ่งนั้นคือความถูกต้องในการต่อรองทางการเมืองครับผม นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ ประเทศนี้ ผมจึงจะบอกทุกคนว่าช่วงมีอำนาจวาสนามีตำแหน่งใหญ่โตก็ใช้อำนาจวาสนานั้นทำคุณความดีทำประโยชน์ให้กับชาติให้กับแผ่นดินทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนจะดีที่สุดนะครับ เพราะไม่รู้ว่าอนาคต จะเป็นอย่างไร เมื่อพ้นจากตำแหน่งไปแล้วให้มีคนแซ่ซ้อนสรรเสริญ ดีกว่า นะ ตอนนี้แดดอ่อนๆนะครับเริ่มจะแรงแล้วมันเป็นอากาศที่ ดีมากๆไม่ต้องไปเที่ยวหรอกครับไอแลนด์หาเหวอะไรไม่ต้องไปเที่ยวที่ไหนหรอกครับอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ย ถ้าใช้ชีวิตให้มันมีความสุขดูแสงเหนือที่ประเทศไทยก็ได้ ดวงอาทิตย์แม่งขึ้นทุกวันนะ ไปดูเด็กขึ้นไปบนเขาเนี่ยมาพิษณุโลกบ้านผมเนี่ยขึ้นไปบนเขาอ่ะ บนเขาน้ำคับน้ำจวงอ่ะหรือก็น้ำแจ้งพัฒนาไปดูแสงเหนือที่ประเทศไทยจะดีกว่าแล้วก็ไม่มี ใครมาขับไล่หรอกครับเพราะคนม้งเขา ดีอยู่แล้วเขา มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแล้วเขาก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนครับ ถ้าที่มีปัญหาในการดำเนินชีวิตนะมาซื้อหนังสือผมหน่อยนะคาถาตำราพลิกชีวิตครับ เล่มละ290 บาท ผมนำเรื่องราวสายมูเตลูลงไปในนี้นะครับอ่าน ง่ายนะ สบายๆ แล้วก็มีประโยชน์สามารถ พลิกชีวิตจากลบสู่ล้านได้ ติดต่อผมได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ หลังจากผมพูดจบอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับดูโฆษณาหลังจากคลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อจะ สั่งซื้อ ของ ให้ ผมได้มีเงิน นะ ดำเนินการไปต่อสู้คดี2คดีนะครับตอนนี้ก็ต้องเตรียมเงิน ในการเดินทางไปในวัน ที่ 9 ตุลาคมนะครับที่ศาลอาญาธน <coughs> สำหรับ <coughs> วันที่ 7 ตุลานะครับ <coughs> ผมจะเปิดตัวหนังสือ Pocket Book เล่มนี้แหละครับคาถาตำราพลิกชีวิตใครที่อยู่ใกล้ๆพิษณุโลก มาร่วมงานผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวครับเวลา 14 นาฬิกาที่โรงแรมพิษณุโลกออคิดครับ นี่ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้ด้วยดีเสมอมา ขอบคุณคำติชม ที่ติชม ในช่องกริชโพสต์แชนแนล ขอให้มีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทางประเทศครับสวัสดี
พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน